ครับผมสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนๆที่ติดตามบิ๊กจอร์สในช่อง YouTube นะครับเมื่อคืนนี้นะครับนี่ครับ ที่บิ๊กจอร์สให้ลียงไปครับ สูงแรกหนึ่งลูกและสูงเต็มเกม สองจุดเจ็ดห้า นะครับสูงแรกยกนะครับส่วนสูงเต็มเกมนี่ สามหนึ่ง ครับเต็มเต็มเต็มครับ และต้องขอดีใจกับเพื่อนๆในกลุ่ม วี ไอ พี ของ Big George นะครับนี่ครับที่ Big George ให้บิน วี พี ไปในกลุ่ม วี พี ครับ ครึ่งแรกสูงแรกนะครับเม็ดหนึ่ง สูงเต็มเกม สองจุดห้า นะครับ ครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ ครับ ครึ่งหลัง สองหนึ่ง ครับกินเต็มครับครึ่งหลังครึ่งแรกยกนะครับ ต้องขอดีใจกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Big George มีบอลเด็ด หนึ่งคู่นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างเอเวอร์ตันครับพบกับเบอร์ลี่ครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะครับ คู่นี้บิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ครึ่งควบลูกครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ เพราะอะไรนะครับเพราะ อะไรนะครับมาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์สกันนะครับว่าทำไมบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกนะครับ นี่ครับ เอาเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับเอเวอร์ตันนะครับ สิบนัดของเขามีทั้งหมด มีสูงแรกทั้งหมดนะครับเก้าเกมมีแค่เกมเดียวเท่านั้นครับที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ และเรามาดูทีมเยือนก่อนนะครับทีมเยือนกันบ้างนะครับ นี่ครับทีมเยือน สิบนัดหลังสุดมีทั้งหมดหกเกมครับมีแค่สี่เกมเท่านั้นครับที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ฟันธงครับบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคาครึ่งควบลูกนะครับโอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับมีสองเว็บครับ มีเว็บยูฟ่าโมฟันนะครับนี่เลยครับ ยูฟ่าโมฟันเพราะอะไรนะครับเพราะ ราคาน้ำครับเพื่อนๆสังเกตราคาน้ำให้ดีครับ ราคาน้ำตรงนี้ครับจะ แพงกว่าเว็บอื่นๆนะครับ เจ้าจะเปิดราคาน้ำแพงกว่าเว็บอื่นๆนะครับ ยูฟ่าโมฟันเนี่ยครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับต้องนี่เลยครับคอเกมครับ นี่ครับ เอ เอ็ม บี ครับ เอ เอ็ม บี นะครับมีเกมมากกว่าพันเกมนะครับอยู่ในนี้ครับ มีทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะ และสดคาสิโนไม่ว่าจะเกมไพ่เกมสล็อตอยู่นี่หมดแล้วครับ ต้อง เอ เอ็ม บี ครับ และสองเว็บนี้นะครับมีโปรครับฝากแรกหนึ่งร้อยห้าสิบแถมฟรีอีกห้าสิบและโปรคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big George นะครับกลุ่ม วี พี ของ Big George นี่เลยครับ นี่ครับ มีทุกอย่างครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ บอลสด บอล วี พี บอลหน้าคลิปมีหมดครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของ Big George นะครับแอดไลน์หา Big George ได้เลยครับไลน์ Big George ก็นี่เลยครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัว Big Joss แอดไลน์มาเลยเลยครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big Joss ด้วยนะครับ สวัสดีครับ